หาเซตคำตอบของอสมการสำหรับข้อนี้เราก็จะจัดรูปให้พจน์ที่ยกกำลังสองมาเป็นพจน์แรก พจน์ต่อไปก็คือบวก 6x ย้าย 5 มาฝั่งซ้ายกลายเป็นลบ 5 มากกว่าหรือเท่ากับ 0 เพื่อทำให้ด้านขวาเป็น 0 จากนั้นเราจะทำให้เครื่องหมายลบกลายเป็นบวกโดยการคูณด้วยลบตลอดอสมการ จะได้ x กำลังสองลบ 6x บวก 5 เครื่องหมายกลับทางเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 จากนั้นแยกตัวประกอบ 2 วงเล็บจะได้ x ลบ 1 คูณ x ลบ 5 ให้แต่ละวงเล็บมีค่าเท่ากับ 0 จะได้ค่า x เท่ากับ 1 x เท่ากับ 5 ค่าวิกฤตคือ 1 5 จากนั้นนำมาเขียนเส้นจำนวน ให้ด้านขวาเป็นบวก ลบบวกสลับกันไป ข้อนี้ให้ทำจุดทึบไว้ที่ 1 กับ 5 เหตุผลเพราะว่าข้อนี้เครื่องหมายล่าสุดที่เปลี่ยนมาเนี่ยคือน้อยกว่า และมีคำว่าเท่ากับด้วย ถ้าเท่ากับต้องเป็นจุดทึบน้อยกว่าคำตอบจะต้องอยู่ในช่วงลบ สรุปคำตอบคือ ช่วงปิด 1 5